Japan. This is our flag. Beautiful, yes?
あ、いいですね。ちょっとうるさいな。
Uh, sorry, I just want to share. Hello, I'm from Cambodia. First time in Japan. This is our flag. Beautiful, yes?
あ、いいですね。ちょっとうるさいな。
Uh, sorry, I just
คนเขมรท่านผู้ชม เอาพฤติกรรมต่ำๆพฤติกรรมที่ไม่ดีไปเดินโชว์แคทวอล์กอยู่ในสถานีรถไฟในญี่ปุ่นครับเดี๋ยวบยอดจะพาทุกคนไปดูครับ โอ้โหนะครับหลังจากที่ได้ดูถึงพฤติกรรมของคนเขมรนะ ไปเดินโชว์นะครับไปเดินแคทวอล์กซึ่งนี่บยอดจะขึ้นให้ดูใหม่นะครับนี่คือนักศึกษานะครับ เขมรนะที่ไปศึกษาที่ญี่ปุ่นนะ ระดับน่าจะปริญญาตรีนะท่านผู้ชมนะก็คือบยอดก็ไม่แน่ใจแต่เป็นนักศึกษานะสามคนนี้คืออีกคนหนึ่งเดี๋ยวบยอดจะขึ้นให้ดูนะครับอีกคนหนึ่งก็คือเป็น เอาชุดโขนนะท่านผู้ชมนะที่เอาชุดโขนไปโชว์ไปแสดงที่ญี่ปุ่นต่างๆนั่นก็คือกลุ่มคนเหล่านี้แหละครับเดี๋ยวบยอดขึ้นให้ดูนะครับคือแน่นอนว่าบยอดได้เห็นถึงพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมที่ไม่ดีพฤติกรรมที่ไม่โอเคเนาะคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ชอบใจนะครับบางคนก็หัวเราะบางคนก็สาปแช่งนะครับ นะครับ พอหยุดได้แล้วบางคนก็ไม่โอเคนะครับกับพฤติกรรมแน่นอนว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ตรงที่เราจะสามารถทำแบบนั้นได้นะครับเขาก็ทำแน่นอนว่าเป็นผลดีไหมกับคนไทยก็เป็นผลดีนะให้คนญี่ปุ่นรังเกียจเขมรเนี่ยมากขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้คือคนญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ชอบคนเขมรอยู่แล้วครับไม่ได้ชอบอยู่แล้วนะวันถ้าเห็นแบบนี้ก็คือน่าจะหนักซ้ำเติมขึ้นไปอีกนะครับน่าจะหนักหนาสาหัสขึ้นไปอีกคือบ่าวยอดเองเป็น ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนลาวพร้อมที่จะนำเสนอนะครับเรื่องราวที่ไม่ดีของคนเขมรให้สู่สายตาชาวโลกได้เห็นกันว่าครับนี่คนเขมรเนี่ยครับ มันไม่โอเคนะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็มีสาวเขมรคนหนึ่งนะครับพี่น้องที่ไปอยู่รถไฟเนาะก็น่าจะสถานที่เดียวกันเนี่ยนี่ก็บ่าวยอดก็ไม่แน่ใจนะครับ ไปก็โดนคนญี่ปุ่นด่าตะคอกใส่เนาะอย่างเคสนี้ก็เหมือนกันเนาะบางคนก็หัวเราะเนาะบางคนที่ชอบตลกนะครับแต่ส่วนมากก็คือทัวร์ลงยับแน่นอนครับคือแบบนี้ไม่มีใครชอบหรอกครับนะไม่มีใครเห็นดีด้วยหรอกแต่อาจจะมีกรมกรมส่วนน้อยที่อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าดูมารยาทนะครับในด้านสังคมหรือว่าจิตสำนึกเนี่ยไม่มีเลยนะครับนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับกับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ บอยอดเชื่อว่าคนญี่ปุ่นเองนะครับก็ไม่ได้ชอบใจสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้โอเคนะครับกับพฤติกรรมที่บอกได้เลยว่าไร้มารยาทนะครับไร้จิตสำนึกมากๆคือไปอยู่บ้านเขาแทนที่จะทำตัวให้เหมาะสมนะครับ เอาชุดไทยนะครับไปเคลมเนี่ยเขาก็รู้เขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับแต่นี่คือเอาพฤติกรรมที่ไม่ดีนี่ไปโชว์ไปไปอวดอ้างอีกนะครับ แน่นอนว่าการที่เขมรทำแบบนี้คือไม่ได้มีผลเสียหายนะกับประเทศไทยแต่ผลเสียหายกับเขาเอง ในการเคลมนี่ประเทศไทยอาจจะเสียหายนะครับในการเคลมชุดไทยหรือว่าชุดโขนต่างๆที่เขาเคลมเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียหายบ้างเนาะที่แบบว่าเขาเอาไปแอบอ้างเป็นของเขาเนาะแล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมบ้างนะครับใส่แล้วก็ถอดใส่แล้วก็ถอดปกติคือชุดโขนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า มีมีครูอ่ะเป็นศิษย์มีครูก็ต้องมีการไหว้ครูต่างๆก่อนที่จะมีการแสดงต่างๆแต่แต่เขมรไม่ใช่นะครับเอาไปโชว์เอาไปอวดเอาไปอ้างเฉยๆนะ เหมือนของเล่นมันก็เลยอาจในมุมมองของยอดนะครับอาจจะไม่โอเคในจุดๆนั้นนะครับที่เขาเคลมไปแน่นอนว่าถ้าว่าเคลมเนี่ยไม่ให้เครดิตเนี่ยแน่นอนว่าคนไทยทั้งประเทศก็ไม่พอใจแหละนะครับแต่สิ่งที่มันมันหนักกว่าไปนั้นอีกคือเอาไปเล่นนะครับนะไม่ได้เอาไปการแสดงที่เป็นจริงๆจังๆมีการไหว้ครูมีพิธีต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับบอยอดพูดเสมอว่าในการที่ คุณเอาไปนะมันมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับชุดไทยเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างวันนี้ เขมรเนี่ยได้เห็นถึงธาตุแท้เนาะได้เห็นถึงพฤติกรรมที่ ไร้มารยาทนะครับไปเดินโชว์นะครับเดินแคทวอล์กนะครับอยู่ในสถานีรถไฟน่าจะเป็นที่โอซาก้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในคลิปก็คือไม่ได้เขาไม่ได้บอกละเอียดนะครับแต่แต่บอยอดเองก็ได้เห็นแล้วก็คือ นะครับ สงสารคนญี่ปุ่นซะมากกว่าที่มีคนเขมรเนี่ย จำนวนมากนะที่ไปทำงานด้วยไปศึกษาด้วยนะครับก็ ไม่โอเคทักเท่าไหร่นะครับไม่เห็นแล้วก็คือไม่น่าจะให้คนเขมรเนี่ยอยู่ในญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะครับไม่น่านะไม่น่าจะให้อยู่ให้ไล่ออกไปซะครับคนที่ เป็นภัยนะครับคนที่เป็น ภัยธรรมชาตินะครับที่บอกได้เลยว่าเห็นแล้วก็คืออุบาทตามากๆนะครับนะ อุบาทตามากๆแหละคนพวกนี้นะครับ คือคนที่ไม่มีจิตสำนึกนะครับไม่มีแนวคิดแบบนี้นะ ไม่ต้องเป็นให้อยู่ครับไม่จำเป็นต้องให้อยู่เลยเพราะว่าพื้นฐานของความเป็นคนหนึ่งการให้เกียรตินะครับ ต้องเป็นการให้เกียรติแต่เขมรนี่ไม่มีเลยนะครับ ในการให้เกียรติในเขมรไม่มีเลยนะไม่มีการให้เกียรติเลยอย่างพื้นที่นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่ารถ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นสาธารณะที่คนมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดความเห็นแต่คุณ เอาไปเดินแคทวอล์กอะนะครับเห็นแล้วก็คืออุบาทตานะครับนะ บ่าวยอดฝากเตือนคนลาวนะครับถ้าไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าอยู่ประเทศเราหรือว่าประเทศไทยประเทศไหนก็แล้วแต่ห้ามทำนะครับแบบนิสัยเขมรนี่ห้ามลอกเลียนแบบถ้าแบบนิสัยคนไทยนี่เลียนแบบได้ครับเป็นคนที่มีความคิดดีนะครับเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอ้อมอารีนะครับนะก็ถือว่าพูดจาสุภาพนะก็ เลียนแบบไว้นะครับแต่ถ้าหากว่าเหมือนเขมรเองนะครับ ไม่มีจิตสำนึกนะครับ ไม่มีความรู้นะ อย่าเลยนะครับ อย่าเลยอย่าอย่าเอามาใกล้นะครับ อย่าเอามาใกล้นะครับ ไม่โอเคนะ แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่โอเคนะครับ คือถ้าคนเรานะครับนะ ถ้าคนเราเนี่ย จะ มีสตินะครับ มีความรู้นะ เอาความรู้ไปพัฒนานะครับไม่ใช่เอาความรู้มา ประจานนะครับหรือว่าเอาความรู้มา ทำร้ายคนอื่นนะอย่างอย่างเช่นเคสนี้เอาความรู้ตัวเองนะครับ มาประจานตัวเองด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ว่าช่วยเหลือเขมรนะพวกคุณกำลังประจานเขมรอยู่นะครับนะก็ดีใจด้วยนะครับที่ความรู้ความรู้แบบเขมรเนี่ยที่ เอามาทำเนี่ยแทนที่จะให้เขมรเนี่ยได้เปรียบแต่นี่คือให้เขมรเสียหายด้วยซ้ำนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เข้ามาดูนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้เองบ่าวยอดก็ คือว่า พูดประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะคือว่าพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็พยายามเต็มที่นะครับให้ทุกคนได้ มี คำคิดคำเห็นนะครับกดไลค์เข้ามานะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะครับช่วงนี้ก็ ถือว่ามีภารกิจนะครับที่ต้องทำนั่นก็คือตามล่าหาคนผิดนะครับนะก็ถือว่าดำเนินคดีไปเรียบร้อยเนาะไม่รู้ว่าจะจังไงนะว่าจะมีออกหมายจับไหมเขาจะเข้ามาไทยได้ไหมนะครับก็ให้ทุกคนเป็นหูเป็นตาช่วยกันครับ